คาโน่มึงว่าไง คาโน่ มันกัดกูแล้ว มันกัดกูแล้ว ลุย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  นั่นแหละ สวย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  ให้มันรู้ซะมั่งว่าที่นี่ใครคุ้ม เอาไปไหนแล้ววะ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมกันอีกครั้งครับในเกม Ark Mobile วันนี้เราจะมาทำครกเพื่อทำยา narcotic นะครับ ไอยาสีเขียวเพื่อจับสัตว์นะครับ แล้วก็เราจะไปทำชุดหนังด้วย เพราะตอนนี้ผม craft ได้แล้ว แล้วก็ดูเลเวลผม สิบห้า นี่คือเลเวลที่มันกำหนดนะ เลเวล สิบห้า เราจะ craft ชุดหนังได้นะครับ นี่ ส่วนครกนี่เราจะ craft ได้ในตอนเลเวล หก แล้วยา narcotic ก็เวลหกเหมือนกันครับ มาลุยกัน ส่วน ส่วนหนังนี่ เราจะให้เด็กแก๊งเรา เป็นคนเป็นตัวช่วยนะ อะไรเด็กแก๊ง ตามมาเด็กแก๊งเร็วๆ เป้าหมายตัวแรกคือเจ้านั่น ลุมโซยมันซะ ลุย ดูผลงาน โอ้โห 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 กินมันเข้าไป สวย ไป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 ต่อไปต่อ เฮ้ยเร็วๆดิเดอะแก๊ง เดอะแก๊งอย่าเออเดอะแก๊ง เราดูเวลนกกันก่อน เวลเจ็ดไม่สมควรอยู่บนเกาะนี้ โจมตี ไปเดอะแก๊งลุย นั่นแหละ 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 โอ้มันไม่ตาย โอ้มาหยุดพอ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  ตามมาตามมา โอ้เดอะแก๊งเราจัดการนกไม่ได้นะ จะดูหน่อยซิได้หนังมาเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ได้มาสิบสี่เราต้องไปจับ เราต้องไปฆ่าสัตว์ตัวใหญ่แล้วล่ะ ดูจากทรงละ ดูจากทรงแล้วพระรัตนตรัย สัตว์ตัวใหญ่ เรา damage ไปเลย damage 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 เน้น damage กัดทีไส้ไหลไปเลย ไปไปไป ตามมาตามมา ไอ้ raptor นี่ผมจะขี่ได้ตอนเลเวลสิบแปดนะ แล้วก็เหลืออีกแค่สามเวลเท่านั้น เราจะได้ขี่ลูกๆของเราแล้ว นั่นไงเจอแล้ว หนังฉัน หนังชั้นดี หนังชั้นดี โอ้โห หนังสองตัว ดูสมาชิกก่อนครบไหม หามาเดอะแก๊ง เดอะแก๊งมาครบแล้วก็ โซยมาเลย ไปกระทืบมัน นั่นแหละ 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 ตายไม่ตายก็ให้มันรู้ไป นี่ไง นี่ไง โอเค สวย ตามมา ลายต่อไปอยู่นี่ ลุย นั่นแหละ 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 สวยงาม สวยงาม เอาดิ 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 จะสู้ได้ไงอ่ะ จะสู้ได้ยังไง จะสู้ได้ยังไง ถามแค่นี้ ถามแค่นี้ จะเอาอะไรมาสู้ โอ้โห อ๋อ เก็บ เก็บ โห ทำไมได้หนังน้อยจังวะ หรือเราต้องฟาร์มเองวะเนี่ย ตัวนี้ได้สิบเอ็ดเลย อ่า มาดูอุปกรณ์ก่อนก่อน เราจะครับได้สักกี่อย่างกัน โอ้โห เราครับเสื้อได้แล้ว เราครับถุงมือ ขาดแค่สามอย่างคือรองเท้า หมวก กางเกง โอเค ไปเยี่ยมกันต่อไปพวกเรา ตามมา ไปเว้ย มา อุ้ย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  กระตุก กระตุก แล้วถ้าก็มีกระตุกบางช่วงก็ขออภัยนะครับ อ๋อ เฮ้ย สมาชิก สมาชิก อย่าเออ สมาชิก ทางนี้ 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 โอ้ เกมมันก็เออชีพหาย ไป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  เออ ตามหาครบนะ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ โห ไปไหนหมดวะไดโนเสาร์ เฮ้ย เจอโดโดไม่ขำนะ อ้าว โอ้ โอ้ย กูเลี้ยงไดโนเสาร์หรือควายเนี่ย เฮ้ย โหล เออกว่าจะตามได้แต่ละตัว ตามมา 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 จะกลางคืนแล้ว เอาไดโนเสาร์ไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห เอาอีกตัวนึงไปไหนละ ตามมาดิ มันจะยืนเออทำไมเนี่ย มานี่ เออ โอ้ไดโนเสาร์คู่ แม่งหนวกกันหมดแล้ว เฮ้ย เอ็งเคโร เอ็งเคโร มึง ว่าไงวะ เฮ้ยเจ็ดเหรอเฮ้ยเจ็ดกันตายซะ เอ้าเฮ้ย มึงไม่ตีมันละเฮ้ย เวลเจ็ดกันตายซะ ลุยมันเลยลูกพ่อ นั่นแหละ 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 มาดิ เพื่อนมันจะมาอีกไหมเนี่ย เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว ลุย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  ลุย ลุมมัน นั่นแหละ นั่นแหละ สวย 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 กัดมัน กัดมัน นั่นแหละ สวย นั่นแหละสวยสวยดีสวยดี สวยดีสวยดี ไหนดูซิ เฮ้ยตรงนั้นมีคาโน่ว่ะ คาโน่อยากโดนเปล่า โห ความเองจะคุ้มเปล่าไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอก เราจะได้เก็บเวลไอ้พวกตัวนี้พวกนี้ด้วยนะ ไฟคาโน่เลยกันวะ มันไส้วะ ตามมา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  เออตามมาตามมา กระโดดเข้าไป อ้าวแพ็คคิ แพ็คคิไลโนซอรัสงั้นเหรอ แพ็คคิไลโน ตายซะ มันปล่อยแก๊สแล้วมันปล่อยแก๊สแล้ว เออ มันก็ตายอยู่ดี หมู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  หมูจ๋าตายซะจ้ะ นั่นแหละลุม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  สวย คาโน่ว่าไง คาโน่ มันกัดกูแล้วมันกัดกูแล้วลุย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  นั่นแหละสวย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  ให้มันรู้ซะมั่งว่าที่นี่ใครคุ้มเอาไปไหนแล้ววะ น่าสมเพช มา ผลงานของเราโอเค แล้วน่าจะครับได้หมดแล้วนะ อ่าน่าจะได้หมดแล้วล่ะดูจากสภาพแล้ว โอ้โหตัวนี้เฮ้ยได้ธนูเว้ยเฮ้ย มีธนูใช้แบบฟรีๆได้ดูธนูมาด้วย สวยดีสวยดี ไปไป เฮ้ยสามเขา สักฝุ่นไหมล่ะ สักฝุ่นไหมล่ะสักฝุ่นไหมล่ะ ระหว่างนี้เราก็รอชมผลงาน แล้วก็ครับรอชิวไป เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ลุย นี่ไงนี่ไงเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาไหมล่ะเอาปะล่ะเอาไหมล่ะ โอ้โห หรือว่าจะแน่ไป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  กลับบ้านกลับบ้าน เราไปทำ จะกลับไป ทำครกเพื่อทำยานาโคติกนะแล้ว part ต่อไปเราจะมาจับสามเขากัน เพื่ออะไรเดี๋ยวรอติดตามชม part หน้าได้เลย แต่ก่อนอื่น คบเพลิงใกล้ใกล้หมดชีวิตละ มันจะสวรรคตแล้วเดี๋ยว คบเพลิงจะสวรรคตแล้ว เออฟินมา รีแพ้เข้าไป นั่นแหละไป กลับบ้านกัน กลับบ้านกัน โอ้ยไออันโลฝากไว้ก่อนเถอะ ตอนเล่นนอกรอบผมโดนมันฆ่าตายเลยตรงนั้น ไม่น่าว่ายข้ามไปเลย เห็นมันมีไข่มุกสีขาวก็ โลภไง วิ่งไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ แม่งกัดซะหัวขาดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอเดอะแก๊งกูเดี๋ยวก่อน มันครบบ่นี่ เออ ไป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  ไป จะถึงแล้วจะถึงแล้ว โคกนี่เราใช้อะไรนะน่าจะใช้หินถ้าจะไม่ผิด หิน หินหนัง เออประมาณนี้แหละ มาดูกัน อุ้ยอุ้ยคือไม่น่ากดตอนกระโดดเลย โอ้โหหิน หินหกสิบห้าเลยเลย โอ้ หาหนังก่อน หนังน่าจะครบแล้ว เราขาดแค่หินอย่างเดียวแล้วล่ะดูจากรูปการ นี่ เริ่มต้นใหม่นี่มันลำบากจัง แล้วก็เก็บหินระหว่างกลับบ้านด้วยแล้วกัน ได้ไม่เสียเวลา ตัวนี้เวลสิบเก็บไว้ก่อน ไอ้ part ที่แล้วก็ไปฆ่ามัน ต้องบอกว่าเราอุตส่าห์ไว้ชีวิตแล้วสิไม่ใช่ฆ่า อุตส่าห์ไว้ชีวิตแต่มันก็ดันเล่นผิดรุ่นซะแล้ว โดนเดอะแก๊งเราจัดการซะเรียบเลย คิดผิดแล้วที่เจ้ามายุ่งกับแก๊งแก๊งเราอะ เราแดงเราจะเป็นแดงใบเล่ที่ยุคอยู่ในยุคไดโนเสาร์ โอเค มาครบแล้วเร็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 ว เออ เออกินไปกินไปกินไป ขาดหินอย่างเดียว หิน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 นี่นี่นี่ ทุบมาทุบมา เพื่อการ สร้างยานาร์โคติกแล้วเราจะเอาไปจับสามเขากันใน part หน้า โอ้โห หนักบ่นี่ โอ้รู้สึกว่าการฆ่าฉลามตอนที่ติด bug ตอนนั้น ทำให้เราได้ฝานเหล็กมาแล้วสบายขึ้นเยอะเลย เฮ้ยเราลืมใส่เลย ใส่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  โชคดีจัดโดนเจอฉลามติดบั๊ก ยืนตีฟรีๆเลย ฟรีๆไม่คิดตังค์ ทิ้งทิ้งทิ้ง อ๋ออ้าวได้แล้วนี่หว่า โคกสักกระเบือมา เอาละ เราจะเอามันไว้ ในบ้านหรือนอกบ้าน เอาไว้ในบ้านแล้วกัน โอ้ย อ้าว อ้าวลืม <laughs> คาฟรีคาฟรีไปหนึ่งอัน ลืมไปว่าคาไปแล้วตอนนอกรอบ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าคาบใหม่แล้วกัน สองอันไปเลย จัดเรียงก่อน จัดเรียงก่อน โอเค ต่อไปเราไปตามหาวัตถุดิบทำนาร์โคติกกันเถอะ คืนแล้วว่าเฮ้ย เนื้อเน่า เอาเนื้อมา เราตามเก็บเนื้อเน่ากันเถอะ หมักเนื้อไว้ เราหมักเนื้อไว้ นี่ได้สอง นี่มียา เรามียาคูณสิบด้วยนะ สุ่มได้ ไปสุ่มได้มา สุ่มได้มาจากกล่องของฝันปริศนา โดโด เราฝากเนื้อเน่าให้กับเจ้าทำได้ แล้วก็ เนื้อเน่า แล้วก็เบอร์รี่ดำ เอาล่ะ ไปทำยานาร์โคติกกันเถอะ แล้วเราจะจบ part แบบสวยๆ เอาไหนก็ได้มา กดอันไหนก็เอามาเถอะ มา ได้แปดขวดแน่ๆ นั่นแหละ รอ เอาละครับ โอ้โห จบ part ตอนคืน เอาไม่เป็นไร ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ